เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งต่อกัน คือเราจะต่อจาก EP ที่แล้วที่เราค้างกันอยู่ในห้องนี้ แต่ก่อนอื่นในคลิปนี้เนี่ย จริงๆวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่เราควรจะลง PUBG นะ คือผมทำคลิป PUBG ไปแล้วนะ แล้วก็กำลังจะลงวันนี้แหละ แต่ว่ามีคนดูท่านหนึ่งเนี่ยเม้นมาพอดีตอนที่ผมกำลังจะลงบอกว่า ลงต่อ map Amethyst หน่อย คือเกมมันไม่ได้ชื่อนี้หรอกแต่ว่าพูดตามภาษาบ้านเฮาโอเคมาเราจะเสียเวลาอะไรเราจะมาเล่นกันต่อกันเลยใน EP 2 โดยรอบนี้ผมจะมี challenge ก็คือ ถ้าเกิดผมตกใจ ผมจะต้องชูเลข 2 เข้าใจไหมคือแบบตกใจปุ๊บแบบชูเลข 2 เพื่อจะได้ความรุนเร้าใจ โอเคไป เกมก็มืดคือเก่าเนาะซ้ายเปิดประตูไม่ได้ ขวาก็เปิดไม่ได้ This D not any key ต้องหากุญแจ กุญแจน่าจะอยู่ทางนี้ อ๋อ นี่ไงเข้าไปอย่างนี้ใช่ปะคุณดูผมมองไม่เฮ้ยมองไม่เห็นเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นี่ขนาดเปิดจากด้านหลังไม่ยังเข้าไม่ได้ เออ ไปโอ้ติดบั๊กติดบั๊กติดบั๊กอะไรครับเนี่ย7 E E E เนี่ย E E เส้นอะไรเนี่ย ผีแม่งได้ยินเสียงมันก็มาหลอกสิไอเสียงพวกเนี้ย แล้วกุญแจไปไหนวะ ถ่ายรูปได้ปะมันต้องถ่ายรูปอะเกมเนี้ย อุ้ย I see you I see อะไร อ๋อ หลุมศพ อุ้ยอุ้ยกระโดดได้ปะกระโดดได้เนี่ย เฮ้ย ไอ้รูนี่ รูทวารหนัก ปักทวารรุน ไปทางไหนได้บ้างวะเสียงสิ Need something ต้องการอะไรสักอย่าง โอ้ย นี่ไงกุญแจป่ะ เออ เหมือนที่เราเจอกัน EP แรกเลย โอ้ ห้องอะไรเนี่ย ห้องนี้มันเริ่มน่ากลัวแล้วว่ะ ห้องนี้ใครทักมาอะไรอีกนี่เฮ้ย นี่ไงกุญแจเจอละ นี่ something ต้องการอะไรสักอย่าง เอาหากุญแจไม่พอยังจะมาต้องตกใจอะไรอีกเนี่ย โอ้โห ทาง แม่งโคตรน่ายั่วเลย ไม่มีอะไรหรอกมั้งคิดมาก เฮ้ย ปิดไฟอะเฮ้ย ตกใจหมด เอ้ยดูเลขสองก่อน โอเค <laughs> คุณมาปิดไฟให้นะขอบคุณมากๆเลยครับพี่ วางไว้ตรงไหนตรงนี้ปะจริงๆด้วย นี่ไง เออ โอ้ ประตูเปิด โอ้ my god ห้องอะไรเนี่ย หลุมศพอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เสียงอย่างนี้ทุกคนจำได้ไหม กดถ่ายปุ๊บโผล่ปั๊บ นั่นไง มุกเดิมๆ ใครเขาก็รู้กัน แล้วก็ได้กุญแจนี้มา โอ้โห โห โอ้ นี่ปะ นี่ไง ถูกต้องโอ้โหฉลาดจริงๆ แล้วประตูก็จะเปิด หันหลังไปเช็คก่อน โอ้โห เอาแล้วไง เริ่มมาเทิงแล้วมาเปิดเฉยๆมันก็ไม่ใช่มันต้องเปิดไหมมันก็ต้องเจอของที่อ๋อ ไม่อยากจะรู้ว่าเกมนี้มี cutscene ด้วย อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้โหไม่อ่านด้วย อุ้ย ทำไมเดินไปแล้วเทียนมันดับดับเปิดเปิดเองวะอ๋อเทียนระบบไอ้นี่น่าจะเป็นเทียนระบบแบบตรวจจับการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยว่าแต่ทำไมทางนี้มันมืดจัง อุ้ย โอ้ทางนี้นี่ไง หาไม่เจอได้ยังใสเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ อ้าว โว้คนดูมาขอให้เราเล่นต่อแล้วก็จัดให้ตามที่คนดูขอ เราบ่ขัดนะจริงๆวันนี้มันจะลงPUBGนะแต่คนดูขอมาอย่างนี้มันก็ต้องจัดให้อยู่แล้วเฮ้ย ว้าวเกมกูเนี่ยเริ่มจะเข้าห้อง ICU แล้วน่าจะเป็นทางกลับว่ะทุกคนผมเดาๆนะน่าจะเป็นทางกลับไปกลับไปบ้านเกิดเฮา อ๋อใช่จริงด้วยทางกลับอ้าว เฮ้ย ว่าแล้วทางกลับ โอ้แหลกเลยก็ภาพสวยเกินมันแหลกโอ้มันไม่ใช่ Unreal Engine ว่ะมันเลยปรับภาพสุดแล้วมันแหลกเอ้ยมันไม่แหลก คือถ้าเป็น Unreal Engine เนี่ยเกมอ่ะมันทำมาจาก Unreal Engine เนี่ยคือมันจะไม่แหลกเว้ยถ้าเวลาปรับภาพสวยแค่ไหน ผมเล่น Jedi ผมปรับ Epic ผมยังไม่แหลกเลยแต่ผมมาเล่นเกมอันนี้ที่ไม่เหมือน Jedi แม่งแหลกเฉยเขาใช้ Unreal Engine ไป เกมซี อะไรครับเนี่ย กูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อลุกขึ้น โอ้กลับมาที่เดิมเมื่อกี้น่าจะดีกว่านี้ ฉันต้องการอะไรมาทุบเอาอีกแล้วของทุบอีกแล้ว โคตรเกลียดเลยของทุบเนี่ย โอ้แมงมุม จะไปไม่ได้อันนี้คือก้มเข้าไปได้ไหม ไอ้นิด ฉันต้องการอะไรที่มันสามารถทุบได้มันต้องการอะไรวะแถวนี้มีหินอะไรให้ปลาไหมให้ไม้พังอะไรเงี้ยไม่คิดจะมีบ้างเหรอก็งงไปตรงหินเนี้ย อ๋อ นี่ไง คือเราต้องกดคลิกรัวๆนะฮะแล้วเราก็ เกมสุดยอดยอดกดคลิกรัวๆแล้วอยู่เข้าแบบแตะไม้ปุ๊บแตกเลย คุณคิดว่าไงครับกับห้องปิดตายที่ไม่มีทางไปมีแค่สี่เหลี่ยมอันนี้ ไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้วก็มีทางยาวข้างหลังคิดว่าจะมีอะไรถ้าเราหยิบมาอ่าน เฮ้ย เฮ้ย อีกรอบดิเฮ้ย ไม่มีเหรอ ไม่น่าใช่ปะ วัน อุ๊ย นั่นไงอุ๊ย โอ้ทางเปิดเลยเจอปุ๊บทางเปิดตันอีกแล้วทาง นั้นไปไม่ได้ อะไรเนี่ยถ่าย ไม่ได้มีแต่ให้เปิด ภาษาอะไรเนี่ย เวลาเห็นกระดาษให้จับทีเลยแม่ง เสียวตูดทุกทีเลยขนลุกฟูไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เฮ้ยมี เฮ้ยมีโว้ว ไปซ้ายก่อนดีกว่าโอ้เจอถ่ายก่อน หันหลังไปแพม เฮ้ยยังไม่แพมมันจะแพมอีกทีตรงนู้น เนี่ยมันจะแพมอีกทีตรงนี้ รู้เหลี่ยมอะ นั่นเสียงเริ่มมาแล้ว นั่นไฟเริ่มกระพริบแล้วแพมยังไม่แพมอุ้ยอันนี้แพมแล้ว เฮ้ยเห็นมือตัวเองแล้วโคตรดีใจเลยว่ะแม่งกูมองก้มตีนไม่เจอตีนมีแต่มือโผล่มาเจ้ากานี้อ๋อแล้วก็เอาไปใส่ตรงนู้นไงที่เราใช่ถูกต้องกูแล้วเราก็ต้องเดินกลับไปใส่ตรงที่มันให้ใส่ไอ้ตาสองอันอะ จำได้โอ้ย สอง อะไรครับ บงอุ้ยทางใหม่เว้ย โอ้เสียงอะไรอะ ไฟกระพริบอีกแล้วอุ้ย เฮ้ย ทำไมมันมีบีนี่ทำไมวะ ถ่ายละโอ้ไปซ้ายดีกว่าวะไม่ค่อยชอบขวาเท่าไหร่อ๋อทางกลับแล้ว มองตาไม่ชัดเท่าไหร่เลยวะผมมองไม่ค่อยชัดว่ะ เดินออกซ้ายไปมันจะดูน่าเกลียดเกินไปไหม <laughs> มองซ้ายเราขนาดเดินออกซ้ายไปมันจะดูน่าเกลียดเกินไปไหมอ่ะเล่นหน่อยเล่นหน่อย เล่นหน่อยเล่นหน่อย เฮ้ยทำไมถ่ายให้หลายรูปจังอะโอเคเล่นเสร็จละไปกลับได้อย่าให้เล่นนะใช่ไหมมา อ๋อ ราชินีนี่เอง คนเมื่อกี้ที่ผมเห็นใช่ไหมเนี่ย มาอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ว่าอยู่อยากได้อะไรให้มาดูข้างหน้านี่เอง โอ้ โผล่ไหนอีกวะเนี่ยอุ้ยปากกลัว วิ่งไปกระโดดปึ๊บหนึ่ง กระโดดปึ๊บสองเสร็จแล้วสุดปึ๊บกระโดดไปสามจากนั้นกระโดดอีกสี่โอ้ง่ายห้าจากนั้นก็ต้องไปหก ไปหกโอเคมุมพอดีต่อไปก็ต้องเจ็ดเจ็ดเสร็จปุ๊บ กระโดดแปดโอเครอดเจอหินแล้ว ดันไป คือมัน อ๋อคลิกขวาได้กูก็กดคลิกซ้ายตั้งนาน แล้วใครเอาสุมศพอะไรมาวางไว้ตรงนี้อีกแล้วเนี่ย ฮะไม่เข็ดใช่ไหม แก โอ้ยยังไม่โผล่ขอใหม่อีกรอบดิ เผื่อไม่ชัวร์เกมบั๊กกระพริบแล้ว โอ้โห โอ้เขาเรียกว่าการเปิดทางแบบเนียนๆโอ้เกม save แบบเนียนๆดอกตางู งูดอกเสือโต งู แล้วก็ ดอกสอง งูเสร็จ ดอกสองไปไงวะ คือมันอ๋องู งูตา ตาสาม งูหนึ่งตาหนึ่งงู สอง งูสอง แล้วก็ตาสามใช่ไหม โอ้ งูหนึ่ง ปึ๊บ ตาสามใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ดอกไอตาสามดอกหนึ่งโบสอง ดอกหนึ่ง โบสอง โบสองเสือสี่ โบ สอง เสือสี่ แล้วก็งูหนึ่ง สาม ดอกก่อนดอกเสร็จแล้วโบสอง เสือสี่ เสือสี่ดอกสองแล้วก็ไปงู อ๋อว้าว ตายตั้งสองรอบคุ้มชั้นจังหลุม เสียงที่คุ้นเคยมาอีกแล้วเดี๋ยวพี่ขอเวลา ดึงประตูแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปถ่าย ไม่ตายดีนะ <laughs> ตกใจจังเลย อ๋อ ไอ้ห่ากระดาษก็วางตรงนี้กูมองไม่เห็น โอ้นี่ไงมีแล้ว โอ้โหอ่านปุ๊บโผล่เลย เฮ้ย อย่าบอกนะ เว้ยมันยังไม่ตายแล้วโผล่มาแล้วสองตัว ทั้งซ้ายและขวาเลย เกม save เฮ้ยไม่เอา มันอยากออกเกมแล้วว่ะ ไปเร็ว มาดิ โอเคไม่สู้ให้วิ่งไม่สู้ให้วิ่งใช่ไหมได้ไม่สู้ให้วิ่งโอเคไม่สู้ให้วิ่งโอเคโอเคยังไงสองทางฆ่ากูเลยฆ่ากูเลย ยังไงโอ้โห หัวใจเกือบวายเกมนี้ทำให้กูเริ่มไม่กลัวผีแล้วอ๋ออันนี้คือให้ออกได้ใช่ไหมอ๋อมาใส่อันนี้มาใส่นี้ เราได้นี้มาไง โอ้โหแค่จะมาใส่นิดเดียว เย้นะครับสุดยอดไปเลย มีเสียงอะไรก็ไม่รู้รีบวิ่งไปแล้ว เร็ว เร็วตามตูดมาแล้ว ใช่ไหม โอ้ โห โคตรสวยสวยจัดโลกอีกโลกหนึ่งในพีระมิด มีอีกจักรวาลซ้อนอยู่อีกในพีระมิด อ๋อก็คือในสามเหลี่ยมของพีระมิดเรานะฮะมันจะมีมิติอีกมิติหนึ่งในพีระมิดที่เล็กๆแต่โคตรใหญ่เป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเลย โอ้ my god นี่ไง ยานอะไรเนี่ยมาอยู่เต็มพีระมิดไปหมดเลยเอเลี่ยนว้าว ยิงผ่าศูนย์กลางมาก็คือเราติดอยู่ในพีระมิดแล้วก็ตาย คือโดนไล่ล่าขนาดนี้ก็อ๋อ อาเมนติส บ้านผมเรียกงี้โอเคเกมจบแล้วนะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะที่
According to recent reports, American photographer Ethan Carter,
โอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ เดี๋ยวผมจะแปลให้ข้างล่างนะใครอยากรู้นะ
famous for exploring and capturing images in terrifying locations,
ผมจะได้พากไปแล้วก็แบบ
has illegally entered the ancient tomb of Rudamon
ก็ คือเขาบอกว่าเหมือนจะมี report
beneath the Great Pyramids of Egypt.
ว่า
Carter, famous for exploring and capturing images in terrifying locations,
มีรูป อ๋อก็คือมันเป็นรูปที่เราถ่าย อ๋อก็คือแบบว่า
has illegally entered the ancient tomb of Rudamon
เรามีคน report รูป สิ่งนี้มาให้เรา
beneath the Great Pyramids of Egypt. Unfortunately, Carter has not returned, and all attempts to locate him have failed. This isn't the first disappearance linked to the tomb. Years earlier, renowned historian Henry Caldwell also entered Rudamon's resting place alone
หลาย ปีก่อนหน้านี้นักประวัติศาสตร์ชื่อดัง อย่างแฮ ร์รี่คาร์ดเวลก็ได้เข้า
and was never seen again.
ร่วมไปในสถานที่
Some places are cursed, and those who enter may never leave.
ฝังศพขอดูดามอนเพียงลำพังไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยสถานที่บางแห่งนี้ถูกสาปและผู้ที่เข้าไปอาจไม่มีวันออกไปได้เราเนี่ยชื่อ แฮร์รี่คาร์ดเวล เขาบอกหลายปีก่อนหน้านี้นักประวัติศาสตร์ชื่อดังอย่างแฮร์รี่คาร์ดเวลเข้าไปในสถานที่ที่ฝังศพของรูดามอนเพียงลำพังและไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยและผู้ที่เข้าไปอาจไม่มีวันออกไปได้เหมือนจะพูดถึงเราแล้วก็แฮร์รี่คาร์ดเวลที่เราอ่านกระดาษในช่วง EP แรกนะในตอน part แรกก็แสดงว่า ในพีระมิดเนี้ยมันมีจักรวาลหนึ่งซ่อนอยู่แล้วพอเราเข้าไปปุ๊บ มันก็ออกไม่ได้อีกเลยเราก็จะติดคานั้นหรือไม่ก็ตายไปแล้วซึ่งไอตัวละครที่เราเล่นเนี่ยก็ตายเรียบร้อยแล้วคือแม่งเห็นความจริงทุกอย่างแต่แม่งตายจนทำให้คนทั้งโลกไม่รู้จะถ่ายเก็บหลักฐานข้อมูลภายในพีระมิดเพื่อให้ชาวโลกรู้ว่า มันเป็นมายังไงในพีระมิดและใครเป็นคนสร้าง นะสุดท้ายมันก็ไม่ได้บอกตัวเองรู้คนเดียวรู้ก่อนตายด้วย ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งพอดีเป๊ะด้วยนะเหมาะสำหรับการไปนอนนะฮะจริงๆควรนอนเร็วกว่านี้ด้วยก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไปกับผมด้วยขอบคุณมากนะครับสำหรับที่รับชมจนจบ แบบ สุดยอดไปเลยนะ ครบ2ภาคภายใน2วันเอ้ย3วันใช่เกมนี้สนุกไหมก็เอาเรื่องเหมือนกันแต่คนดูอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไมน้องภาค2ไอ้ทำไม EP นี้น้องดูไม่กลัวเลยจริงๆอ่ะ ผมกลัวแต่มันตะโกนเยอะไม่ได้ ในใจผมเนี่ย ดุกดิกดุกดิกเกือบชักอ่ะขี้เกือบทะเลออกตูดอ่ะโอ เคป่ะแต่อันนี้ก็คือ ปวดตดแทน